วันนี้เราจะมาทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลากันจ้า เรามาดูกันนะคะ ว่าวัตถุดิบเรามีอะไร วัตถุดิบเรามีกระเทียมค่ะ แล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็กะหล่ำปีหัวเล็ก ขั้นตอนการเตรียมกะหล่ำปีก็คือ เราจะแกะส่วนที่แข็งออก และให้เหลือแต่อ่อนๆ แล้วก็วันนี้เราจะใช้ครึ่งหัวค่ะ เพราะว่ามันจะประมาณจานเล็กหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาบิ กะหล่ำปีแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะไม่ได้ใช้มีดหั่นนะคะ เราจะบีเอาแบบนี้แล้วก็ไปแช่น้ำไว้ค่ะ แช่ไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเตรียมส่วนของกระเทียม ซึ่งก็จะแกะเปลือกออกแล้วก็สับละเอียดแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้พร้อมๆกับกุ้งแห้งค่ะ ก็จะเตรียมไว้เลย จากนั้นเราได้ทำการตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะหม้อ แล้วก็เติมเกลือลงไป กับน้ำมันพืช เสร็จเรียบร้อยเราจะเอากระหล่ำที่เราแช่น้ำไว้อะค่ะ ลงมาลวกค่ะ นี่เลย แล้วก็ เราจะใช้ช้อนกดเขาลงเพื่อที่จะให้เขาแบบว่าสุกเสมอกัน แล้วก็ไปเทน้ำออกแล้วก็ไปพักเตรียมรอค่ะ อันนี้เรามาตั้งกระทะไว้เพื่อที่จะทอดกุ้งแห้งค่ะ เอากุ้งแห้งลงไปทอดเลย ทอดจนกระทั่งกุ้งแห้งเหลืองค่ะ เรามีเติมปลาหมึกแห้งลงไปหน่อยนึง เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอากระเทียมสับลงไปผัดค่ะ หลังจากที่กระเทียมเราเหลืองแล้วเนี่ย เราจะเอา กะหล่ำปีที่เรา ลวกเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ เปิดไฟแบบแรงแล้วผัดเลยค่ะ ผัด 2-3 ฉึกเราก็จะเติมน้ำมันหอยลงไป แล้วก็เติมน้ำปลา ช่วงนี้ใครอยากใส่ผงนัวก็ได้นะคะ แต่ว่าเด็กเราไม่ได้ให้กินผงนัวก็เลยไม่ใส่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเคล้ากันสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ ยกลงแล้วก็จัดเทลงกล่องเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาของกะหล่ำปีผัดน้ำปลาของเราหน้าตาน่าทานไหมคะทำง่ายด้วยนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ น้ำเขาจะ